สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดน มื้อนี้ได้นึ่งปลาทับทิมมาสู่พี่น้องครับผม แล้วก็นึ่งใส่บักหุ่งเหิ่ม มะเขือนะครับ แล้วก็กินกับแจ่วบองนะพี่น้องนะ มื้อนี้แจ่วบองแล้วก็กระเทียมโทนทองนะครับผม หน่อยนึงครับผม มาครับ มาหาปูหาปลามากินนำกันครับผม เปลี่ยนสีผมใหม่พี่น้อง <laughs> จะเข้าหน้าหนาวแล้วเปลี่ยนสีผมกัน แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์พาไป ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าเด้อ มื้อนี้ แรกก็จะกินกระเทียมก่อนพี่น้อง กระเทียมจ้ำแจ่ว ครับ นึ่งใส่ข่า ตะไคร้ กินส่วนหัวก่อนพี่น้อง ก้อยสุก ครับผม สีเดียวกับผมเลย ตั้งหั่นแบบนี้เด้อพี่น้อง ปลาพี่น้อง อร่อย มาหัวปลาเนี่ย กินปลาต้องระวังก้าง แจ่วบองกับเข้ากันคือกัน เอานึ่งปลาพี่น้อง น้ำมันนี่แหละครับ ก้างเลย แซ่บนัวคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮา กินได้บ่เคยเบื่อ กินมาแต่พ่อแต่แม่ครับ แต่เป็นเด็กน้อยอึดอยากหลาย หาปูหาปลามานึ่ง แต่กี้เนี่ย ปูปลาบ่อึดกินนี่พี่น้องเอ้ย ผักเผือก ปลอดสารพิษ ทุกมื้อเนี่ย หนองหาก็สิบ่มีแล้วครับ มีแต่ซื้อกิน ตามยุคตามสมัยมันอีหลี เจาะตาปลา <laughs> แบบบ้านๆ ใส่บักหุ่งเหิ่ม อร่อย <laughs> โอเค มันส่วนหางกันบัดนี้ แปลกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่ใช่งั้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องเอ้ย ต้องเอากลางมันอยู่นะพี่น้อง เมนูข้าวหมด อร่อย มาฮอดหม่องอิ่มแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ กินบ่แบบใด ว่าบ่สุภาพใดว่ากันนะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับ